สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับการตรวจสอบสายน้ำดีอย่างง่ายให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับว่าแบบไหนง่ายที่สุดนะครับผม อย่างแรกเลยเราเปิดนะครับของซิงค์ล้างจานนะครับผมในการตรวจสอบตรวจสอบสายน้ำดีนะครับผม มันจะมีอยู่ สาม จุดนะครับที่ควรตรวจสอบนะครับผมว่าสายน้ำดีของท่านนั้นมีสภาพที่พร้อมใช้งานอยู่อีกอยู่หรือเปล่านะครับผม อย่างแรกเลยนะครับผม นี่ครับให้ตรวจสอบสายน้ำดีบริเวณหัวนี่ครับ ที่ยึดกับ stop valve ตรงนี้นะครับว่ามีสนิมเกาะติดอยู่หรือเปล่านะครับผม ออย่างที่สองก็คือตรวจสอบสภาพสายว่ามันเป็นสนิมไหมหรือว่าบิดรูปบิด ผิดรูปนะครับผมซึ่งจะทำให้น้ำอุดตันทำให้สายน้ำดีแตกได้นะครับผม อย่างที่สามนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับผม เป็นตัวน็อตขันนะครับที่จะ เชื่อมกับ ไอ้ก๊อกน้ำอ่างล้างจานนะครับอยู่ตรงนี้อ่านี่ครับผมจะมีวิธีตรวจสอบอตัวนี้อย่างง่าย ๆเลยนะครับผมครับอย่างแรกนะครับให้คุณท่านนะครับ เปิดโทรศัพท์มานะครับผม จากนั้นนะครับผม เข้าไปที่แอปถ่ายรูปนะครับผมปุ๊บ นะครับผม เข้าไปถ่ายรูปนะครับผมจากนั้นคุณท่าน สอดมือถือเข้าไปแบบนี้นะครับผม แล้วก็หันกล้องนะครับไปทางไอหัวที่เชื่อมต่อกับก๊อกน้ำนะครับผมแล้วก็กดถ่ายครับผม โอเค สักครู่นะครับ กดถ่ายแบบนี้เลยนะครับผม ปุ๊บนะครับผมเราสามารถตรวจสอบได้เลยว่า สายน้ำดีของเรา นะครับมีสนิมหรือว่ามี คราบหินปูนเกาะหรือเปล่านะครับผมถ้ามีคราบหินปูนหรือมีรอยมีคราบสนิมแล้วผมแนะนำให้เปลี่ยนเลยทันทีนะครับผม โอเคครับอันนี้คือเป็นการตรวจสอบสายน้ำดีแบบง่ายที่ผมมาแนะนำวันนี้นะครับผม สำหรับจุดที่สองนะครับที่เราจะตรวจสอบสายน้ำดีนะครับอยู่ตรงนี้เลยครับผมใต้ซิงค์อ่างล้างหน้านะครับจะมีสายน้ำดีอยู่นะครับที่เชื่อมต่อกับก๊อกตัวนี้นะครับผม แล้วก็เข้าไปเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนกับที่เราตรวจสอบ ซิงค์อ่างล้างจานนะครับกด แอปถ่ายรูปขึ้นมานะครับผมอย่างนี้เลยแล้วก็เราก็อย่าลืมนะครับเปิดแฟลช auto นะครับหรือเปิดแฟลชค้างไว้ก็ได้นะครับเพื่อที่เราจะได้เห็นนะครับสายน้ำดีข้างในนะครับผม จากนั้นก็เหมือนเดิมเลยครับผม ถ่ายไป โอเค นะครับ นี่ครับเราจะเห็นข้างในเลยว่าไอสายน้ำดีตัวนี้ครับที่จะมีเกลียวต่อกับก๊อกตัวนี้ยังอยู่ในสภาพปกตินะครับผมไม่มีคราบสนิมไม่มีคราบหินปูนนะครับที่ทำให้แตกได้นะครับผม นะครับผมต่อไปนะครับจุดที่สามนะครับที่ผมจะ ตรวจสอบนะครับผมตรงนี้เลยครับผม ตรงนี้นะครับ ตรงชักโครกตรงนี้นะครับ จะมีสายน้ำดีนะครับ ที่ต่อกับถังชักโครกชักโครกอยู่นะครับผม ซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เราจะไม่เห็นนะครับ ถ้าเราไม่ใช้กล้องในการถ่ายนะครับ ตรงนี้เลย นะครับ เหมือนเดิมนะครับผมกดแอปถ่ายรูปขึ้นมานะครับผมแล้วก็ ถ่ายไปครับผมนะครับแอปถ่ายรูปปุ๊บถ่ายไป โอเค นี่ครับ เราก็จะเห็น สภาพของสายนะครับ ว่ายังสมบูรณ์อยู่นะครับ ไม่มีสนิมนะครับ ไม่มีหินปูนที่จะไม่มีการบิดผิดรูปนะครับ ที่จะทำให้สายน้ำดีแตกได้นะครับผมโอเค ต่อไปก็คือ อีกสายหนึ่งครับที่ต้องเฝ้าระวังเลยนี่คือสายชำระแบบนี้นะครับผมก็ตรวจสอบว่ามันมีรอยรอยซึมนะครับ แถว ซีลพวกนี้หรือเปล่า แถวเกลียวนี่ไหมนะครับแถวตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นบ่อยนะครับผมเนื่องจากโอลิงเสื่อมสภาพนะครับผม แล้วก็ตรวจสอบสายว่ามันไม่มีสนิมนะครับผมแล้วก็ ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่บิดบิดบิดเบี้ยวผิดรูปนะครับผมโอเค นะครับผม ต่อไปนะครับผม เป็นจุดที่สี่นะครับผมนั่นคือการตรวจสอบ สายน้ำดีของอ่า เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผมอย่างแรกก็คือตรวจสอบเลยนะครับผมว่าไอ้มันมีการติดแตกนะครับ มีบางทีก็เป็นสายสแตนเลสก็ต้องดูว่ามันเป็นสนิมหรือไม่นะครับผมตรวจสอบได้เลยแล้วก็ จากนั้นก็ลองมาตรวจสอบสายฝักบัวว่าเฮ้ยมันแน่นดีเปล่านะครับผมตรงนี้แต่ส่วนมากตรงนี้จะไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่ามันต่อกับ เครื่องทำน้ำอุ่นมานะครับผมซึ่งมันไม่ได้ต่อโดยตรงกับตัววาล์วเปิดปิดน้ำตัวนี้นะครับผม โอเคครับ มีเพียงเท่านี้แล้วครับผม สำหรับวันนี้ผมขอจบวิธีการตรวจสอบไปเพียงเท่านี้อย่าลืมเอาไปใช้กันนะครับผม